สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวันนี้วันอังคารที่ สิบห้า นะครับ วันอังคารที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยช่องเจ็ดสีล่วงหน้านะครับ จะให้ทัศนะทีเด็ดก่อนคร่าวๆล่วงหน้าครับ เดี๋ยวไป สรุปกันอีกทีก็หลังชั่งนะครับ มวยล่วงหน้าวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นมวย ช่องเจ็ดสีล้วนๆนะครับ ไม่มีมวยรอบนะครับ มวยรอบก็ต้องรออีกต่อไปนะครับ มวยวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมวางกันไว้ที่คู่เอกนะครับ เกาะเต่าเพชรสมนึกหรือว่าเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้นะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์พบกับคู่ปรับเก่าของเขานะครับ นั่นก็คือเพชรสังวานสอสมานการเม้นนะครับ เคยใช้บริการกันมาสองครั้งตอนมวยรอบปูนเสือนะครับ ก็เป็นเพชรสังวาน ชนะมาทั้งสองครั้งนะครับ ก่อนอื่นก็มาทวนสรุป มวยอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เท่ากับผมให้มวยไปสี่คู่นะครับ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับ ชนะแต่มวยสามดาวนะครับ ก็คือเพชรประภาพร ลูกบ้านใหญ่นะครับ มวยสามดาวนะครับ ก็ชนะไปนะครับ ส่วนมวย สรุปผลมวยนะครับ สรุปผลมวยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ชายสี่โชติบางแสนก็ชนะน็อกปานดำไปในยกที่สามนะครับ เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ก็อาศัยความได้เปรียบเจ้าบ้านนะครับ เบียดชนะสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์นะครับ คู่นี้ผมให้ทีเด็ดสามดาวไปที่เพชรประภาพรนะครับ คู่รองคู่เอกนะครับ คู่รองคู่เอกก็เป็น เจ้า ลูกช้างนะครับ เบียดชนะคะแนน เพชรศรีนินนะครับ ขาดลอยท้ายๆนะครับ ส่วนคู่เอกเพชรน้ำงามก็เสมอกับแก้วฟ้าน้อยสนุกคู่กี้สูสีนะครับ ไปกันที่ มวยช่องเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เลยนะครับ คู่ที่หนึ่ง หนึ่งสยามสเตชะพันธ์นะครับ หนึ่งสยามสเตชะพันธ์ ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์นะครับ หนึ่งสยามอายุ สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ จังหวัดตรังนะครับ เป็นมวยซ้ายนะครับ ดุดัน บูดุดันนะครับ เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับ ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนโรบคอป แพ้คะแนนเพชรตะวัน แล้วก็ ล่าสุดแพ้คะแนนซุปเปอร์จิวนะครับ วันนั้นไปแทนนะครับ วันนี้มีโอกาสได้แก้มือล้างตาครับ วันนั้นพิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ครับ เป็น สามยกคู่ขี้สูสีนะครับ ยกสี่ก็ไปหลงเหลี่ยมหลงหมัดเจ้าซุปเปอร์จิ๋วไปนะครับ ก็แพ้คะแนนไป วันนั้นไปแทนนะครับ หนึ่งสยามไปแทน พบกับคู่ปรับเก่านะครับซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลตะกลนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ซุปเปอร์จิ๋วก็อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง จังหวัดอุบล เป็นมวยไฟเตอร์นะครับ เตะหนักต่อยแรงเดินหน้าท้าแรกนะครับ สามฟอร์มหลังชนะคะแนนกุมมารเวทชนะคะแนนบางคล้าน้อยแล้วก็ ชนะคะแนนหนึ่งสยามนะครับ วันนี้เปิดโอกาสให้หนึ่งสยามได้ล้างมือ ได้ล้างตาแก้มือใหม่นะครับ คู่นี้นะครับผมยังชอบไปที่ความหนักความแรงความเจ้าเล่ห์ของซุปเปอร์บอลอาซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลนะครับวันนี้จะย้ำแค้นหนึ่งสยามอีกครั้งด้วยพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์เจ้าหนึ่งสยามเขาเขาเก่งร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบสองนะครับส่วนซุปเปอร์จิ๋วเขาเก่งร้อยห้า ร้อยหกนะครับวันนี้ชกที่ร้อยเจ็ดน้ำหนักกลางๆครับชอบไปที่ซุปเปอร์จิ๋วนะครับ คู่ที่สองครับผม เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังหรือว่าเพชรเกียรติเพชรนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรครับ อายุสิบเก้าปีมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นมวยฝีมือดีจังหวะวงนอกได้วงในดีนะครับเป็นมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว สูงครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับฟอร์มหลังแพ้น็อกสิทธิชัยโสเตชพันธ์แพ้น็อกหนึ่งผูสิงห์แล้วก็ล่าสุดชนะคะแนนเพชรรัตนะนะครับ ที่ช่องเจ็ดสีไว้นะครับสวยงามนะครับวันนั้นพบกับฤทธิชัยปอหอมกลิ่นหรือว่า ฤทธิชัยปอพีรพัฒน์ฤทธิชัย มวยตัวนี้นะครับหลายค่ายนะครับหลาย พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ ก็ส่วนสูงเท่ากันครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นมวยอุบลนะครับฝีมือดีเข้าในเหนียวแน่นนะครับฟอร์มหลัง ชนะน็อกเพชรอันวาแพ้คะแนนเพชรตาปีแล้วก็แพ้คะแนนพรวิเศษนะครับสำหรับเจ้าฤทธิชัยคู่นี้นะครับ เสมอสิงห์นะครับผมมองไปที่เสมอสิงห์ไอคิวมวยหลากหลายกว่านะครับจังหวะฝีมือวงนอกได้วงในดีครับโดยเฉพาะสีเสื้อหน้าเสือนะครับดีกว่าครับชอบไปที่เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับ คู่ที่สามรองคู่เอกครับแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์แจ็ค สูงหนึ่งร้อย แจ็คสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับอายุยี่สิบเก้าปีจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นมวยบู๊ดุดันเตะหน้าเดินหน้าท้าแรงครับเตะหนักต่อยแรงครับสำหรับแจ็ค สิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับหรือว่า แจ็คอภิชาติมวยไทยนะครับเจ้าเดียวกันนะครับฟอร์มหลังชนะน็อกดากี้ชนะคะแนนเจริญพรแล้วก็แพ้คะแนนรักทุกคนนะครับแบบพลิกล็อกนะครับวันนั้น หมดยกแจ็คเป็นต่อสี่หนึ่งห้าหนึ่ง กรรมการชูรักทุกคนชนะนะครับวันนั้นก็มีดราม่านิดหน่อยนะครับวันนั้นนะครับ พบกับเพชรบุญชอบสอพานด้านนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เท่ากันเพชรบุญชอบสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าอายุยี่สิบสามปี จากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม สามฟอร์มฟอร์มหลังนะครับของเพชรบุญชอบนะครับ ต่อยไว้ที่ ภูธรทั้งหมดเลยนะครับชนะน็อกยกที่สี่ไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธิน ชนะคะแนนยอดดวงใจ มวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นะครับ ชนะน็อกยกที่สามเพชรกลางนา สิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับ ภูทรทั้งหมดเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับ คู่นี้นะครับเบียดเสียดสีไปแล้วนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ผมยังชอบไปที่เจ้าแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับเตะเดินหน้าท้าแรกครับจังหวะ ฝีมือเพชรบุญชอบดีกว่าแต่ว่าลูกหนักลูกแรงนะครับชอบไปที่แจ็คนะครับ คู่เอกครับเกาะเต่า กระเป๋าลิงกี้ครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เด็กหนุ่มอายุสิบเก้านะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองจังหวัดร้อยเอ็ด ฟอร์มหลังชนะคะแนนวริศนาคา ชนะน็อกยกที่สี่หานสอสักกริน แพ้น็อกยกที่สองให้กับวันชัยน้อย ที่ภูธรครับที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ พบกับเพชรสังวานสอสมานการเม้นนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่ากันยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับฟอร์มหลังชนะน็อกเด่นแพ้คะแนนฉลามดำที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็ล่าสุดแพ้คะแนนวุฒิกรสวนน้ำนะครับ ก็คู่นี้นะครับเคยใช้บริการกันมาสองครั้งก็เป็นเจ้าเพชรสังวานสสมานการเม้นชนะทั้งสองครับ คู่นี้นะครับมองเบียดไปแล้วนะครับเบียดไปแล้วผมชอบความใหญ่ความ ทรหดของเจ้าเพชรสังวานนะครับเกาะเต่าเขา เก่งจริงแต่ตัวเล็กนะครับตัวเล็กกว่าเยอะเลยนะครับผมชอบไปที่เพชรสังวานสอสมานการเม้นนะครับ ทวนนะครับทวนมวยรักมวยชอบนะครับชอบไปที่เจ้า ซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลนะครับ เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับทีเด็ดสามดาวนะครับแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับ และก็มวยติดดาวอีกตัวนะครับเพชรสังวานสอสมานการเม้นนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับก่อนอื่นก็ขอฝากด้วยนะครับฝากพักยกด้วยนะครับ แอดไลน์ อาหมวยเก้าเก้าครับ แอด เอ เอ็ม ยู เอ วาย เก้าเก้านะครับ แอด เอ็ม แอด เอ เอ็ม ยู เอ วาย เก้าเก้าครับแอดอมวยเก้าเก้าครับบอกว่าผมต้นสามดาวแนะนำไปนะครับขอบพระคุณมากครับ